ครับอันนี้ที่เรามาดูเนี่ยคือ เขาเรียกทุ่งมหาราชหรือที่เรียกชาวบ้านเรียกกันคือทุ่งทะเลมหาราชมันจะมีเนื้อเนื้อที่คาบเกี่ยวเนี่ย แสนกว่าไร่
แสนกว่าไร่
แสนกว่าไร่แต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ในอำเภอมหาราชเนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นไร่
โอ้โหเยอะ
แต่เฉพาะของผมเลยตำบลพิจเพียนคาบเกี่ยวเนี่ยสองสามตำบลเนี่ยแล้วก็ประมาณสามหมื่นกว่าไร่แล้ว แล้วดูน้ำหลากเนี่ยมันจะมาจาก สิงห์บุรีจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสิงห์บุรีอ่างทองที่คาบเกี่ยวมาเนี่ยอยุธยาเนี่ยตั้งแต่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คืออำเภอบ้านแพรกสูงสุดเนี่ยก็ไล่ลงมามหาราชผมเนี่ยตรงเนี้ย จะมีประตูน้ำ ที่กั้นน้ำในทุ่งทะเลมหาราชเนี่ยประตูเนี่ยคือประตูหนองหม้อ หนึ่งประตูแล้วล่องไปใต้เนี่ยปิดน้ำในทุ่งทั้งหมดเป็นแสนแสนไร่เนี่ยคือประตูวัดอุโลมเดี๋ยวจะพาไปดู ปิดน้ำไว้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยปิดแล้วคือน้ำที่ที่เข้ามาในทุ่งเนี้ย ก็จะขึ้นประมาณ สามสี่ เซนเนี่ยข้าวเนี่ยเขาเรียกข้าวฟางลอย
ครับ
ข้าวฟางลอยหว่านตั้งแต่พฤษภาหรือมิถุนาเงี้ยนะครับปลายๆเนี่ยข้าวพันธุ์เนี้ยก็หว่านไปแล้วเนี่ย จะไปเก็บเกี่ยว ปลายมกรา
ครับ
ต้นกุมภา จะหว่านตอนไหนก็แล้วแต่ ข้าวพันธุ์ที่ในทุ่งเนี้ยที่ทำอยู่ตอนนี้หมื่นห้าพันไร่
ครับ
เรียกข้าวนาปีหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือข้าวฟางลอย
ครับ
แต่ณปัจจุบันเนี้ยที่พื้นที่ที่ปรับปรุงได้มีน้ำเนี่ยเขาจะทำข้าวอายุสั้น หนึ่งร้อยยี่สิบวันเก้าสิบวันร้อยวันนะ
ครับ
ครับอีนั้นก็ทำตามฤดูกาลนะครับมันจะทำได้สองเที่ยวในทุ่งนี้ครับแต่วิถีชีวิต ที่ผมอยากให้เป็นเป็นกลิ่นอายตั้งแต่โบราณมาเลยเนี่ยก็ยังมีทุ่งเนี้ยนะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยที่ทำข้าวฟางลอยนะครับ น้ำเนี่ยถ้าอยู่เนี่ยก็ประมาณ สี่ห้า เมตรถ้าก็สูงสุดเลย
ครับ
นะครับต้นข้าวที่บันทึกไว้ในในศูนย์วิจัยข้าวก็คือห้าเมตรหกสิบ แต่หลังๆมาเนี่ยปกติถ้าเกิดที่ข้าวได้ผลผลิตได้เนี่ยนะก็มีสามเมตรสี่เมตร
ครับ
ต้นข้าวนะครับ พอน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะปิดน้ำไว้ในทุ่งไว้เลยเนี่ยพอสูงสุดแล้วเนี่ย พอเดือนมกรานะครับวันที่สิบมกราเนี่ยก็จะเปิดประตูเนี่ยทั้งสองประตูเนี่ย
ครับ
น้ำในทุ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะไหลลงแม่น้ำลพบุรี แล้วก็พอที่ดอนๆแห้งไปเขาก็เกี่ยวข้าวเนี่ยเกี่ยวข้าวฟางลอยเนี่ยอันนี้เป็นวิถีชีวิต
ครับ
นะครับแต่ถามว่าในทุ่งเนี้ยทำข้าวฟางลอยอย่างเดียวว่าไม่ใช่แล้วนะครับมีบางส่วนที่ว่าทำข้าวอายุสั้นไม่ได้
ครับ
น้ำไม่มีอะไรเงี้ยก็ต้องรอทำนาปีฤดูกาลอย่างเดียว มีตอนนี้มีหมื่นห้าพันไร่ในทุ่งนี้นะครับ ครับครับ
ทุ่งนี้หมื่นห้าพันไร่
นี่เรา เฉพาะทำข้าวฟางลอย
เฉพาะ
ทุ่งเนี่ยแสนเกือบสองแสนไร่
เกือบสองแสนไร่
ถ้าเรียกทั้งทุ่งนะมันคาบเกี่ยวทั้งจังหวัดอ่างทองนะครับนะสายเอเชียเลยมันคันกั้นล้อมนะไปถึงสิงห์บุรีนู่นนะครับลพบุรีแล้วถึงจะมาอยุธยาเนี่ยที่เป็นวงล้อมที่เรียกทุ่งทะเลมหาราช
นี่คือทุ่งทะเลมหา
แต่ ใช่ถ้าเกิดเราพูดทั้งทุ่ง
ครับ
แต่ในบริบทในในมหาราชเนี่ยก็ประมาณแสนไร่
แสนไร่
นะครับแสนไร่แต่ทำข้าวฟางลอย
ครับผม
เรียกข้าวฟางลอยเนี่ยทำเดือนไหนต้องหว่านประมาณ จะหว่านตอนไหนก็แล้วแต่แต่ต้องเริ่มหว่านเนี่ยเดือนพฤษภา
ครับผม
นะครับใครยังไม่หว่านก็หว่านมิถุนานะครับกรกฎาเนี่ยยังหว่านได้อยู่แต่สิงหาเนี่ยน้ำจะเริ่มเข้าทุ่งแล้ว มันก็ต้องหว่านไว้ก่อน
น้ำ ขออนุญาตกำนันครับน้ำที่เริ่มเข้าทุ่งเนี่ยน้ำมาจากที่ไหน
จากเจ้าพระยา
เจ้าพระยามาที่นี่เลย
เจ้าพระยาจะเบี่ยงออกมาจากเขาเรียกชลประทานโครงการที่สิบโครงการมหาราชที่สิบเบี่ยงออกมาแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มาลพบุรี
ครับ
แม่น้ำลพบุรีที่เข้าที่เข้ามาในทุ่งทะเลมหาราช
ครับ
ก็มาจากเนี่ยเขื่อนเจ้าพระยานั่นแหละนะครับแล้วเบี่ยงเข้ามาในทุ่งนี้
คือทุ่งนี้ก็สรุปแล้วก็คือรับน้ำเต็มๆเลย
รับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยา สมัยก่อนเนี่ยทุ่งเนี้ยมันก็เป็นถ้าเกิดว่าน้ำเยอะๆนะข้าวเนี่ยเสียสิบสองปีติด
ครับ
เหมือนเป็นทุ่งรับน้ำแหละแต่เขาไม่ได้กำหนดเป็นทุ่งรับน้ำ
ครับ
เพราะว่าปีห้าสี่นะที่กำหนดทุ่งรับน้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเจ็ดทุ่ง
ครับ
นะครับทุ่งเนี้ยที่ไม่ได้ไม่ได้บรรจุคือ ตอนที่น้ำท่วมเยอะๆนั่นน่ะ
ครับ
มันมีข้าวฟางลอยอย่างที่ผมบอกไงแสนหมื่นห้าพันไร่
ครับ
พอมีหมื่นห้าพันไร่จะ ให้ปล่อยเข้ามาเลยก็กลัวว่าจะเสียหายทั้งหมด
ครับ
และผลสุดท้ายก็ท่วมหมดเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้บรรจุไว้นะครับ อันนี้นี้แต่อันเนี้ยมันเป็นที่รับน้ำมาแต่ดั้งเดิมเลยทุ่งเนี้ยนะครับแล้วบริบทของอำเภอมหาราชก็คือมันจะมีเขาเรียกแม่น้ำลพบุรีน่ะ ฝั่งตะวันตกนะครับเป็นทุ่งบางกลุ่ม
ครับ
นั่นน่ะรับน้ำทุ่งบางกลุ่มจากแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าสักเข้ามาสมทบกันก็มีอำเภอบ้านแพรกอำเภอมหาราชอำเภอบางปะหัน
ครับ
นครหลวงอันนั้นเขาเรียกทุ่งบางกลุ่มรับน้ำเหมือนกันคือทุ่งตะวันตกส่วนของผมเนี่ยส่วนเนี้ยของอำเภอมหาราชเรียกทุ่งตะวันออก
ครับ
ก็คือทะเลมหาราชเนี่ยทุ่งทะเลมหาราชทั้งหมด ก็รับน้ำจากแม่น้ำลพบุรีเหมือนกันฝั่งฝั่งตะวันออกตะวันตก
ครับ
นะครับรับแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เจ้าพระยาที่เบี่ยงมาแม่คลองบางแก้ว
ครับ
เนี่ยคือทุ่งนี้เลยนะครับคลองบางแก้วก็อยู่ใต้เราไปเนี่ยเนี่ยรับมาในทุ่งนี้เหมือนกัน
ครับ
แต่หลักๆเลยก็คือรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาในทุ่งนี้ครับ
ครับทีนี้สถานการณ์น้ำในปีนี้นี่ในแง่คิดมุมมองของกำนันเนี่ยคิดว่าในพื้นที่ทุ่งมหาราชเนี่ยน้ำจะท่วมเต็มพื้นที่ไหม
คือทุ่งผมเนี่ยนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าน้ำผมในในในประตูเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าไม่ถึงสี่เมตรหรือห้าเมตร ข้าวในทุ่งผมเนี่ยที่ทำนาดอนๆก็จะไม่ได้ผลผลิต เดี๋ยวผมจะพาไปดูประตูวัดอุโลม
ครับ
นะครับหน้าประตูต้องห้าเมตรยี่สิบอย่างน้อยๆเลยต้องสี่เมตรยี่สิบณปัจจุบันเนี่ยในทุ่งยังสองเมตรกว่า คือที่ตรงเราอยู่เนี่ยนะอาจจะไม่ท่วมแต่เนี่ยลงต่ำไปหน่อยต้องท่วมหมดนะที่เราเห็นถนนนะต้องท่วมหมด
แล้วน้ำที่ท่วมเนี่ยต้องอ่าประมาณสี่เมตร
ก็ ถ้าถึงสี่เมตรแปดสิบในทุ่งเนี่ยที่ทำข้าวฟางลอยหมื่นห้าพันไร่เนี่ยได้ผลผลิตหมดแต่สมมติว่าต่ำกว่านั้นสมมติว่าสี่เมตรเนี่ยไอ้ที่ดอนมาแปดสิบเซนเนี่ยเขาไม่มีน้ำหล่อเพราะข้าวฟางลอยต้องน้ำหล่อตลอด
อ๋อ
ถ้าแห้งเขาก็ไม่ได้ผลผลิต
อ๋อขออนุญาตถามเป็นความรู้เพราะว่าพี่น้อง
ในทุ่งนี้
เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เลยข้าวฟางลอยคือข้าวอะไรท่านกำนัน
ครับ ข้าวก็มีพันธุ์สมัยก่อนก็มีปิ่นแก้วข้าวขาวหลวงขาวพยอม
ครับ
คือข้าวฟางลอยต้องเป็นอย่างนี้เป็นข้าวพันธุ์ดั้งเดิม
พันธุ์พื้นเมืองดั้งเดิม
ครับ
อย่างพื้นที่ในอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หว่านตอนไหนก็แล้วแต่เขาเรียกข้าวไวแสง
ที่มีลักษณะเป็นลุ่มแอ่งกระทะ
นะหว่านพฤษภามิถุนา
ครับ
นะ
ซึ่งจะคอยรับน้ำในช่วงฤดูฝน
ก็ต้องไปมิหว่านพฤษภาได้ต้นน้ำหล่อ
เหมาะต่อการเจริญเติบโตของข้าวฟางลอยได้ดี
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
โดยจะโตไล่ระดับไปกับปริมาณน้ำซึ่งพบว่าบางปีสูงถึงกว่าสอง
ครับ
เมตรทีเดียวครับทำให้แม้จะประสบปัญหาน้ำท่วม
มกราปลายปลายมกราก็ ปล่อยน้ำทิ้งในทุ่งแล้วก็เกี่ยว
ข้าวพันธุ์นี้ก็สามารถเจริญเติบโตอยู่ได้
เพราะจะไม่แก่ตอนนั้น
แต่ปัจจุบันกลับพบว่าการปลูกข้าวพันธุ์นี้เริ่มลดจำนวนลง
ระหว่างมิถุนาก็ไปแก่พร้อมกันอีก
ครับ
จากเดิม
คือไม่ใช่ว่าร้อยยี่สิบวันแบบข้าวแล้วเกี่ยว
ที่มีถึงหนึ่งแสนห้าหมื่น ถึงสองแสนไร่
ครับ
คือข้าวตอนนี้คุณจะหว่านตอนไหนก็แล้วแต่ อายุสมมติว่าสี่เดือนห้าเดือน
ครับ
ตั้งแต่หว่านก็ต้องไปแก่ปลายมกรา
อ๋อครับผม
คือเขาไม่ได้เป็นอายุ
โอ้โหสี่เมตร แปลว่าข้าวเนี่ยเป็นพันธุ์พิเศษ
คือมันเป็นพันธุ์โบราณนะแต่สมัยโบราณเขาบอกอย่างนี้นะข้าวฟางลอยหมายความว่าพอปลูกไปแล้วเนี่ยถ้าน้ำขึ้นห้าเซนสิบเซนน่ะวันหนึ่งเนี่ยเขาจะสามารถโตทันแต่ขึ้นขึ้นวันละสิบห้าเซนสิบห้าเซนโตไม่ทันเนี่ย
ครับ
ก็จมเสียหายเลยแต่ถ้าเกิดต้นเขาสูงแล้วสมมติข้าวอายุสามเดือนแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าสูงเยอะๆมากๆเนี่ยเขาสามารถดีดตัวขาดจากรากข้างล่าง แล้วมาสร้างรากใหม่เหมือนผักกระเฉด
โอ้
แล้วก็ลอยอยู่บนน้ำนาเราเนี่ยบางทีก็ไหลไปนาคนอื่นแต่ก็ยังได้ผลผลิตต้องไปเกี่ยวที่นาคนอื่นอันนี้เขาเรียกคือ้ข้าวฟางลอยพันพันของเขา
โอ โอ้โห
ที่ยังมีอยู่ในทุ่งนี้
ครับ
สมัยก่อนนะก็มีที่ปราจีนบุรีก็มีนะครับที่เขายังยังทำพันธุ์นี้แต่ณปัจจุบันเนี้ย
ครับ
เขาประยุกต์ใช้พอเขามีน้ำแล้วเขามาทำอายุสั้นเลยเก้าสิบวันร้อยวันร้อยยี่สิบวันเขาไม่ทำช่วงนี้แล้ว
ครับ อ๋อ
เขาทำเหมือนว่าทำปลายปลายต้นพฤศจิกาธันวาเนี่ยแล้วก็เกี่ยวภายในเมษา
อ๋อครับผม
คือทำสี่เดือน
ครับ
แล้วก็เมษาเกี่ยวก่อน ปลายสิงหาต้นกันยาแล้วพอสิงหากันยาน้ำมาเขาก็ไม่ทำแล้วปล่อยเขาเรียกปล่อยน้ำเข้านาปล่อยปลาเข้าทุ่ง
อ๋อ ครับผม
เป็นวิถีเฉพาะเฉพาะโซนนี้นะครับ
เฉพาะโซนนี้เท่านั้น
ใช่แต่เดี๋ยวนี้อำเภออื่นเนี่ย เขาก็ทำอย่างที่ผมบอกแล้วเกี่ยวก่อนเมษาครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เกี่ยวก่อนต้นกันยาครั้งหนึ่งแล้วก็พอแล้วเขาปล่อยเรียกน้ำเข้าทุ่งเนี่ยเป็นทุ่งรับน้ำแต่ของผมเนี่ยวิถีชีวิตชาวนาเนี่ยเขาทำนาไม่ได้
ครับ
ทำได้ครั้งเดียวก็ต้องรอทำนาปี
อ๋อ
เพราะมันไม่มีน้ำแต่ส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ชลประทานก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็ได้ทำนาอย่างที่บอก
ครับครับ ครับ
คือทำก่อนเกี่ยวก่อนเมษาเกี่ยวก่อนสิงหาเนี่ยก็มีทำ เอ็ม โอ ยู กันก่อนเนี่ยคุณจะทำอายุสั้นสองครั้งคุณต้องทำเนี่ย พอต้นกันยาเนี่ยต้องปิดน้ำแล้ว นี่บางคนบางทียังยังทำอยู่เนี่ยปัญหาก็มีพอก็ปิดน้ำน้ำขึ้นมาท่วมข้าวจะเกี่ยวเนี่ยปัญหา
ครับผม
ก็ยังทำทำรวมกันอยู่แต่ตอนนี้มันก็ดีขึ้นคือมีการทำเขาเรียกอะไรข้อตกลงกัน
ครับ
ทำ เอ็ม โอ ยู กันว่าผู้นำท้องถิ่นเกษตรกรมาคุยกันชลประทาน
ครับ
นั่นแหละอันนี้มันก็เป็นการบริหารจัดการในพื้นที่นะครับ
แล้วที่นี่ถ้าน้ำท่วมท่วมประมาณกี่เดือนครับ
ก็อย่างที่ผมบอกไงถ้าเกิดน้ำปกติมาเลยนะเนี่ยต้นสิงหาจะเริ่มมาแล้วแต่มาน้อยสิงหาพอกันยานี่เยอะแล้วตุลานะตุลาพอตุลาเนี่ยน้ำก็จะนิ่งนะนิ่งก็คือในทุ่งเนี่ยอย่างน้อยๆต้องสี่เมตรขึ้น หน้าประตูนะครับไม่ใช่ตรงนี้
ครับ
คือต่ำสุดนะสี่เมตรถึงห้าเมตรยี่สิบ
ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดปีไหนน้ำมากก็ถึงหกเมตร
ครับ
คือหน้าประตูนะตรงนี้มันเรียกเป็นไงพื้นที่เป็นท้องกระทะ
อ๋อ
ต่ำสุดนะ
ครับครับ
นี่ว่าอย่างอย่างที่ดอนมันก็ว่าไปนี่น้ำนาปีเนี่ยมันต้องมีน้ำอย่างน้อยห้าสิบเซนถึงจะได้ผลผลิต
ครับครับผม
ครับ
โอเคก็ครบถ้วนขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอามาเปิดตัว